จุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะบริเวณริมถนนพหลโยธิน ด้านข้างโรงเรียนหอวัง มีจุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะบริการไว้ สอง จุด จากทั้งหมดที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดทั่วกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันนี้ได้ถูกใช้เป็นที่พักรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว แม้จะมีป้ายเตือนห้ามจอดแล้วก็ตาม ทำให้ผู้ที่ต้องการใช้บริการแท็กซี่อัจฉริยะ หรือผู้ให้บริการแท็กซี่ไม่สามารถเข้าไปรอรับผู้โดยสารได้ หลังจากทีมข่าวที่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะในถนนสายต่างๆ รวมถึงได้สอบถามประชาชนทั่วไปถึงการใช้บริการแท็กซี่อัจฉริยะ ประชาชนหลายคนเปิดเผยว่าประสบปัญหาการใช้บริการทั้งการใช้เวลาที่รอนาน และผู้ให้บริการแท็กซี่ไม่จอดรับผู้โดยสาร
เคยใช้บริการครั้งหนึ่งค่ะ เคยมากดปุ่มสีเขียวตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ต้องการจะไปข้างนอก แต่ปรากฏว่ากดแล้วมันมีไฟสีเขียวๆหมุน แต่ แต่ก็รอได้ประมาณห้านาทีก็ไม่มีแท็กซี่มาจอดนะคะ มีแท็กซี่วิ่งผ่านอยู่ค่ะ แต่เขาก็ไม่จอด ก็รออยู่สักพักหนึ่งก็ไม่เห็นรถแท็กซี่จอดก็เลยไปโบกเหมือนเดิมอะค่ะ ก็มีแท็กซี่จอดถ้าเราโบก ถ้าเราไม่โบกเขาก็ไม่จอดค่ะ
เคยใช้บริการแท็กซี่ตรงนี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
และทราบวิธีการใช้ไหมคะว่า
ไม่ทราบค่ะ
แล้วปกตินี่เรียกแท็กซี่ยังไงอะคะ
เรียกในบ้านเลยค่ะ
ด้านผู้ให้บริการแท็กซี่เปิดเผยว่าไม่ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการตั้งจุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะ และติดปัญหาในบางจุดที่ไม่สามารถเข้าไปรับผู้โดยสารได้ เนื่องจากมีรถยนต์ส่วนบุคคลทั่วไปจอดขวางอยู่ และคิดว่าในตอนนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นที่จอดพักรถเท่านั้น
เคยรับผู้โดยสารตรงจุดจอดรถแท็กซี่บ้างไหมคะ
ไม่เคยมีนะพี่ ครับ
ปกติปกตินี่คือผู้โดยสารจะเจอผู้โดยสารแบบประเภทไหนอะคะ เรียกโบกข้างทาง
ก็โบกข้างทาง ส่วนมากจะโบกข้างทาง
แล้วแล้วทราบไหมคะว่าไอ้ไอ้จุดจอดรถแท็กซี่เนี่ยมันใช้ยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ปกติมันก็มีตั้งอยู่ ก็ไม่มีนะพี่ บางทีรถทั่ว ๆ ไปเขาก็ ไม่ได้มารับตรงท่า ท่าจอดรถหรอก
สำหรับผมนะ
ค่ะ
จุดจอดแท็กซี่อะมันเป็นแค่จุดจอด จุดจอดเฉยๆเลย
ค่ะ
ครับ คืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยใช้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ก็ไม่เคยเห็นผู้โดยสารมา มาเรียกตรงนั้นสักที จริง ๆ ประโยชน์ณตอนนี้ที่เห็นได้คือใช้สำหรับจอดแท็กซี่
นายไชยา โชติวัฒกวณิช หัวหน้ากลุ่มงานระบบจราจรอัจฉริยะ สำนักจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร ชี้แจงว่า เนื่องจากมีผู้ให้บริการแท็กซี่ในกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมาก แม้ผู้โดยสารจะกดสัญญาณไฟเพื่อเรียกแท็กซี่แล้ว แต่แท็กซี่คันที่ว่างและไม่ใช่คันที่ระบุเลขทะเบียนไว้ หรือคันที่มาก่อนก็จะรับผู้โดยสารไป นอกจากนี้ยังมีปัญหากรณีมีประชาชนทั่วไปที่นำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปจอดขวางไว้ เป็นเหตุให้ผู้ให้บริการแท็กซี่ไม่สามารถเข้าไปรับผู้โดยสารได้ตรงตามจุดที่ให้บริการ
ในสังคมไทยเราเนี่ย แท็กซี่เราค่อนข้างมาก ในกรุงเทพมหานครแท็กซี่เราหลายหมื่นคัน ดังนั้นเนี่ย เมื่อมีคนกดเรียกเนี่ย แท็กซี่คันที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็เห็นอยู่ดี เพราะเรามีสัญญาณไฟบนหลังคาสีเขียวโชว์อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแท็กซี่คันใกล้ๆเขาก็จะมารับไปก่อน
แล้วมีบัน เอ่อ มีการบันทึกบ้างไหมคะว่า มันมีคนที่ฝ่าฝืนไปใช้คน ชาวบ้านธรรมดาเอารถไปจอดในจุดจอดแท็กซี่ อย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ เอ่อ เรามีเจ้าที่เทศกิจ เจ้าที่เทศกิจนะ ตรวจสอบ แล้วก็มีรายงานเข้ามาว่ามีรถยนต์ส่วนบุคคลมาจอดอะไรเงี้ย เขาก็
ค่ะ
เขาก็ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าไปเตือนแล้วก็
เตือนเฉย ๆ
ไม่ให้มาจอด เพราะว่ามันเป็นที่ของแท็กซี่อย่างเดียว
อืม
การ การบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามกฎจราจรเนี่ย
ค่ะ
ทางเราได้มีประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้ว ว่าให้ช่วยกวดขันบังคับให้เป็นไปตามที่กฎจราจรกำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรจะระบุไว้อยู่แล้วว่า ช่องว่างแท็กซี่เนี่ยก็จะจอดได้เฉพาะแท็กซี่อย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งเราได้มีประสานทาง สน.ท้องที่ตำรวจนครบาลตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้ช่วยกวดขันจับกุม ซึ่งซึ่งก็ได้รับความร่วมมือด้วยดี
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ยพอระยะเวลามันเนิ่นนานไป มันก็มีรถอื่นมาจอดใช้บ้างตาม ตาม ตามแต่เราจะตรวจพบ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมีการตรวจพบถ้าจอดประจำเนี่ย เราก็จะแจ้ง แจ้งประสานสน.ให้ช่วยกวดขันอีก
ค่ะ
แต่หากว่ามาจอดชั่วคราวฉาบฉวยเงี้ย ตรงนี้เรา เราไม่สามารถจะไปจัดการแก้ไขได้โดยง่าย เพราะว่ามันเป็นการ
ค่ะ
มันแค่ฉาบฉวยชั่วครั้งชั่วยามเนี่ย ก็แล้วแต่ทางตำรวจเขาจะเป็นผู้บริหารจัดการ
ล่าสุด ทางกรุงเทพมหานครพิจารณาแล้วเห็นว่า จุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะดังกล่าว ที่มีการทำโครงสร้าง มีที่นั่งพักรอ ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ รวมทั้งจัดทำช่องเว้าสำหรับให้จอดรถได้นั้น ยังเป็นประโยชน์ต่อประชาชน จะยังคงไว้ต่อไป แต่จะปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้มากขึ้น
เบื้องต้นนะครับเรากำลังนำเสนอผู้บริหารอยู่ว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าเราปรับปรุงโดยที่ไม่ต้องใช้ระบบอัจฉริยะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแท็กซี่ใกล้เคียงอ่ะมารับผู้โดยสารไปก่อนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการบังคับใช้ของเราเนี่ยมันมันมันยังไม่
ค่ะ
work เท่าที่ควรเนี่ยมันต้องหาแนวทางการบริหารจัดการใหม่เราต้องปรับกระบวนทัศน์ใหม่ดังนั้นน่ะจุดจอดแท็กซี่ที่มีอยู่คิดว่าน่าจะทำทำด้วยวิธีอื่นจะดีกว่า
อืม
ทำอย่างอื่นเช่นจัดให้เป็นแหล่งให้ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
หรือเสนอแนะอะไรก็ช่างที่เป็นมีประโยชน์ต่อประชาชน
โครงการจุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะ เป็นโครงการที่ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในช่วงเวลาที่นายอภิรักษ์โกษโยธิน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดทั่วกรุงเทพ มีการปาดทางเว้าริมถนนเพื่อทำที่จอดรถแท็กซี่ จุดละ สองถึงสาม คัน พร้อมติดตั้งตู้จอคอมพิวเตอร์ ให้ประชาชนสามารถเข้าไปกดปุ่ม เพื่อใช้บริการเรียกรถแท็กซี่ การให้บริการดังกล่าวนี้ผ่านไปแล้วเกือบสิบปี ผู้ใช้บริการหลายคนต่างก็ให้ความเห็นว่าไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ Lucksika มุมจินดา ไทย พี บี เอส กรุงเทพมหานคร